สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่จัสเปอร์ลาวมีแฮงล่ะค่ะพี่น้อง ลาวมีแฮงขึ้นมาจักหน่อย ลาวก็เลยมากินข้าวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อาการก่อนหน้านี้ของเพิ่นก็เป็นไข้ล่ะค่ะพี่น้อง ไข้ของเพิ่นนี่ก็ดีแน่หม่องที่ว่าเพิ่นบ่ค่อยงอแงในมื้อแรกๆนะคะ เพิ่นก็อยู่ซื่อๆอยู่คนเดียว เพิ่นอยู่เป็นซึมๆ นอนกองดาก แล้วก็เอิ้นหาแต่แม่ แม่ยุ้ย แม่ยุ้ยวะ แม่ก็อยู่ข้างๆนั่นล่ะค่ะ แต่ก็เที่ยวเอิ้นแม่ จักย้านแม่หายหรือจั่งใดก็บ่จัก แม่ก็เลยต้องนั่งอยู่ข้างๆตลอดนะคะ ลิโตนมันพี่น้อง เวลามันไข้ก็ลิโตน ลิโตนได้ลูกก็ได้ มันก็บอกเฮาบ่ได้เนาะว่ามันเจ็บมันปวดหม่องใด พ่อใหญ่จัสเปอร์เป็นคนกินยายากค่ะพี่น้อง กินยายาก เช็ดตัวยาก แม่นุ้ยก็เลยจับอาบน้ำเอาแทนการเช็ดโตเด้อค่ะ ส่วนยาก็บังคับเอา
กินเยอะๆ จะได้รีบโต
อาการของเพิ่นก็คือไข้หวัดธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อนี้เริ่มมีแฮงแน่ก็มากินล่ะค่ะ จากปกติที่ก่อนหน้านี้บ่กินเลยพี่น้อง ไม่กินอะไรเลย นมก็กินได้ขวดสองขวด จากปกติที่กินมื้อละประมาณ 4 ถึง 6 ขวดเด้อค่ะ นี่เพิ่นก็กินข้าว เพิ่นก็เริ่มกินได้หลายได้ตามปกติเพิ่นแน่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าโตก็ยังลุ่มๆอยู่เด้อค่ะ แต่ก็ฝืนเล่นล่ะค่ะ เห็นแม่นุ้ยได้ยินเสียงฮ้องเพลงอยู่หว่างเช้า นั่นแสดงว่าน่าสิสดชื่นขึ้นมาแน่ล่ะค่ะ เบิ่งค่ะ กินเป็นตาแซ่บค่ะ
มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งอีกล่ะค่ะพี่น้อง เริ่มพากันกินล่ะค่ะ นี่ค่ะ <coughs> โอ้ย <coughs> บ่ได้ถ่ายหลายมื้อ ลูกชายบ่สบายเด้อค่ะ <coughs> นี่ก็บ่สบายนำบักจัสเปอร์แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ หลายหลาย หลายแฮง แตกดีคักพี่น้องเอ้ย ไข่เจ้านี่ที่นุ้ยสั่งเพิ่นมาเด้อค่ะ ไผสนใจก็ทักถามมาทางนุ้ยได้ค่ะ เดี๋ยวสิแนะนำเพิ่นให้ ไข่เพิ่นแตกดีคักเบิ่งค่ะ แตกสวดสวดออกเลย นี่คือมีแต่อีโตงเด้อค่ะนี่ อีโตงเล็กๆ ลูกมันแหมพี่น้อง
หลังจากนี้สิเป็นภาพสโลว์โมชั่นเด้อค่ะพี่น้อง ที่นุ้ยมาถ่ายลูกอีโตงที่กำลังคลอด ใช้คำว่าคลอดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ โตเพิ่นสิเป็นสีขาวก่อนเด้อพี่น้อง ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพิ่นก็สิกลายเป็นสีดำ หลายหลายพี่น้อง มันฟักแต่ละเทื่อแหมค่ะ หลายคัก นี่คือเป็นภาพสโลว์ค่ะ ก็เลยเห็นภาพเพิ่นเวลาเพิ่นกำลังพากันกระโดดอยู่เด้อค่ะ นุ้ยว่ามันก็บ่ได้เลี้ยงยากเด้อค่ะ ทุกมื้อก็เจียดเวลาไปหาหญ้าให้เขา บ่มีหญ้าก็บ่มีหม่องไปเกี่ยวหญ้าก็ นุ้ยก็ไปตัดใบตองในสวน ตัดใบอ้อยในสวนจั่งซี้ค่ะ มาให้เพิ่น แล้วก็ไปหาใบข่อยใบหยังมาให้เพิ่น แต่ช่วงที่พ่อใหญ่จัสเปอร์ลาวป่วยนี่ก็ไคแน่ว่ามีคนเขามาซอยอยู่เด้อค่ะ นุ้ยก็ไปไสบ่ได้ ก็อยู่กับพ่อใหญ่จัสเปอร์ก่อนเนาะ ช่วงนี้นุ้ยก็บ่ทันได้ขึ้นดงขึ้นป่าเด้อค่ะ ก็สิอยู่ในบ้าน มาพ้อกับตอนพ่อใหญ่จัสเปอร์ลาวเป็นไข้นำ และอีกอย่างช่วงนี้นุ้ยก็เฮ็ดงานอีกอย่างหนึ่งซอยพี่สาวคนหนึ่งอยู่นำค่ะ ก็อาจสิบ่ได้เข้าดง หรือถ้าเข้าก็สิได้เข้าแป๊บๆ จั่งซี้ค่ะพี่น้อง เห็ดบ่ทันออกนำละ ก็เดี๋ยวเบิ่งฝนตกลงมา 3-4 มื้อติดกันล่ะค่ะพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่งว่าหลังจากนี้เห็ดสิออกบ่เด้อค่ะ หม่องหากินนุ้ยก็มีอยู่แต่ในดงบ้านผือนี่ล่ะค่ะ บ่ได้ไปหากินทางใดเลย เบิ่งพี่น้อง ลูกอีโต่งแหม จะแม่นมันคือแมงวัน โตน้อยๆ หนึ่งได้ แป๊บหนึ่งเพิ่นก็สิเปลี่ยนมาเป็นสีดำเด้อค่ะ สังเกตเบิ่งเพิ่นสิมีสองสีได้นี่ จักคราวหนึ่งเลยค่ะ เพิ่นก็เปลี่ยนมาเป็นสีดำ แล้วก็เพิ่นก็สิเริ่มแข็งแรง นุ้ยก็จะไปเคาะใส่ในดง ไปเคาะลงในนี่ค่ะ ใบกล้วย ใบอิหยังที่เป็นพวกใบไม้เอาไว้ให้เพิ่นกินนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็มาเบิ่งมาลุ้นกันเนาะว่าการเลี้ยงอีโต่งของนุ้ยมันสิเป็นแบบใด ประสบผลสำเร็จบ่เนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็คนก็เลี้ยงหลายแฮง ได้ข่าวว่าราคาไข่ก็ตก ราคาไข่ก็ลง แต่จุดประสงค์หลักของนุ้ยคือขายเพื่อเลี้ยง เพื่อขายโตมันค่ะพี่น้อง
ไปหาหญ้ามาให้ตั๊กแตน หายไข้แล้วไม่ใช่เหรอ นี่เขาเรียกอะไร
ตั๊กแตน
กินไหม
กิน
<laughs> เพิ่นเพิ่งหายไข้เด้อค่ะพี่น้อง มึงค่ะ อีโต่งหลายหลาย เปอร์ เปอร์ครับ จัสเปอร์ครับ จัสเปอร์อ้วกไหม อย่า มันจะคว่ำ เอาไป ออกไป ไป แม่นุ้ยกลัวตุ๊กแก พุ้นล่ะค่ะ พี่น้องกำลังขึ้นมากินกันค่ะ
มาค่ะพี่น้อง น้องอิงอิงกับสิพาพี่น้องมาเกี่ยวหญ้าให้อีโต่งเลยค่ะ
เฮ็ดเป็นอยู่นะ
เป็น
เกี่ยวเอานิ้วเจ้าของซะล่ะ
<laughs> น้องอิงก็จะเกี่ยวจังซี่เด้อค่ะ เพราะว่าน้องอิงเพิ่งฝึกเนาะ
หัดไว้
นี่
เดี๋ยวสิเปิดให้ใหม่อีกคอกหนึ่ง ให้เลี้ยงเอง
เลี้ยงไว้หน่อย บักจัสเปอร์
บักจัสเปอร์มาล่ะพี่น้อง อย่าหยาดเขาเด้
วิ่งจำได้อะ ตัดหญ้าให้อีโต่ง
อย่าตากแดดหลายเถอะเว้ยพ่อใหญ่เอ้ย เข้าฮ่มนะ จัดเอาหญ้าน่ะไปให้อีโต่งไปลูกไป
เอาไปใส่คอกอีโต่งเร็ว
อุ้ย มันไปละ แน่ เอาถิ่มไว้จั่งซั้นมันสิได้กินเด้
เอาไปใส่คอก
เอาเข้าไปทางในๆ พุ้น หม่องหมู่มันพากันอยู่พุ้น โตถิ่มจั่งซั้นมันสิมากินได้ติ เอาพวกนี้ไปนำ โอ้ ตายจ่อย คนใดบ่แม่นอีโตง เอาเก็บ เก็บพวกนี้ไปให้อีโตง เก็บ เก็บ มึงแม่สิสอน ซอยกัน อุ้ย ไผมาโกยไข่
ไหนอะ อยากเห็น
นี่ค่ะ มาแล้วพี่น้อง หายไข้แล้วก็ออกฤทธิ์ออกเดชแล้วค่ะ มึงมาเอากะต่าของคอมันมา มึงก็สิไปไสอะ เอากะต่าของคอ ไปเก็บอีหยัง เอ้า คือ
ไปกู้ก็ก็
เขาเอิ้นว่าแก้วมังกร เออ นี่เด้นี่ เห็นอยู่หน่วยหนึ่งนี่
ไง
นี่เด้ อุจจาดสุยาตาเสือหลายนี่เด้ สีแดงๆ นั่น เอ้า ถ้าแนมเห็น เห็นบ่แก้วมังกรน่ะ
นี่ไง
มันแสดงนะจัด
นี่ไง
น่ะแสดงนะมึงเห็นไหม
นี่ไง
บักหมา
นี่ไง
นี่ไงเนี่ย แก้วมังกรเนี่ย
นี่แก้วมังกร
หมา หมาเอาไหมนี่
หมา
เอาถั่วเอาถึงบ่ เอาอาเตีย เอาอาเตีย เอา
เก็บไม่ได้
โอ้ย จะแม่นเนาะ เอาใส่กะต่า แล้วย่างไปเบิ่งหน่วยใหม่มานี่ มา โอ้ย ไปค่ะ เอากะต่าของคอเนาะ <laughs> อาจัดเอ้ย ให้ได้หลายบ่ เอาอีกบ่ เหรอ เห็นบ่ เอาถ้าแนมเห็นแก้วมังกร <laughs> หมาเอ้ย เอาถั่ว อันนี้เตี้ยๆ หนึ่งดอก เด็ดเลยลูก เออ อุ้ย อุ้ย ดึง อุ้ย ดึง อุ้ย ดึง โอ้ ได้สองหน่วย ไปมานี่ โอ้ ได้แก้วมังกรสองหน่วย ไป ได้หลายบ่ ได้จักหน่วยเยอะ สิไปไสมานี่ หาพี่อิง ไปละ คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ละค่ะพี่น้อง สำหรับเอฟซีที่คิดฮอดพ่อใหญ่จัสเปอร์นะคะ พ่อใหญ่จัสเปอร์ลาวลบมาละค่ะ ลาวลบมาป่วนละเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีครับยังลูก หันมาทางพี่ อย่าไปสวัสดีเก้าอี้ สวัสดีครับ ก้มนำติล่ะ สวัสดีครับ เออ โอ้ย สี่ทิศเลย สี่ทิศเลย